สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะ คลิปนี้จะเป็นของฮานอย เป็นจังได๋สายขยันของฮานอย ที่ติดตามตลอด ถ้ามาดามลงไปบ่ได้เพิ่นว่ามาดามรอฮานอยเด้อค่ะ เพิ่นว่า โอ้ย กราบขอบบุญขอบคุณ FC คนดีที่น่ารักเนาะ ที่รอฮานอยกันอยู่ตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าฮานอยมีกันทุกวัน สายขยันไปฮานอย มีผู้ใดโชคได้หมานนำสองบ่าวบ่ บ่าวแรกก็จะเป็นของซองสุวรรณแตกรอบ VIP รอบ VIP 082 ของเพิ่น 8228 เข้าตัวกลับ 2 ตัวบน แตก 3 ตัวโต๊ด แล้วก็ของเซียนหนุ่ม หนุ่มน้อยรูปหล่อ ได้ข่าวว่าสิเปิดช่องเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่องเพิ่นเซียนหนุ่มนี่ล่ะ เพิ่นสิเปิดช่องของเพิ่นว่าซั่น คึดใจฮึดแล้วว่าซั่นว่า แตก 3 ตัวมื้อวาน พิมพ์เข้าไปพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้วางแนวทางดอกมาดามว่าซั่น คิดอยากเปิดว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดแหน่ แบบใดแหน่ว่าซั่น ขอคำแนะนำว่าซั่นว่า เพิ่นสิเปิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง จะเป็นช่องของตัวเองแล้วนะเซียนหนุ่ม หนุ่มรูปหล่อ สมชื่อพ่อแม่พี่น้อง เซียนหนุ่ม ยังหนุ่มยังแน่นแล้วยังรูปหล่อ แตก 3 ตัวคือกันมื้อวานฮานอย แตกรอบ VIP 082 82 นี่เข้าตรงๆ บ่ต้องกลับ 3 ตัวโต๊ด ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่ม สายอุบลเด้อ สายอุบล ส่งข่าวให้สายอุบลแหน่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่ม เพิ่นสิเปิดช่องของเพิ่นแล้วเด้อค่ะเด้อ เขียนเข้าไปพิมพ์คำว่าเซียนหนุ่ม หาดีๆ หาให้เจอพ่อแม่พี่น้อง จะเข้ายากแน่จักหน่อย เพราะว่าคำว่าเซียนหนุ่มนี่เยอะมากเนาะ หา เพิ่นสิมีอันรูปภาพโปรไฟล์เพิ่นนั่น ยกมือสองนิ้วจะได้ดอก เพิ่นหน้าตาโอเค โอเค พ่อแม่พี่น้องคะ แต่บ่กล้าเอาหน้าตามาลงทางช่องมาดาม ต่อไปนี้ละ มาดามจะลอยเอามาลงให้เบิ่ง เดี๋ยวจะลอยเอารูปเพิ่นมาลงให้เบิ่งเนาะ อ่ะ เว้าเรื่องความเป็นไปของเพิ่นนำแหน่พ่อแม่พี่น้อง ใจฮึดแล้ว ว่าอยากลงอยากเปิดช่องแล้วว่าซั่น มาตามบาดนี้ผู้ใดจะตามของเพิ่นฮานอยมื้อนี้ เซียนหนุ่มให้มารูด 4 นอยถึง 5 นอย 1 กับ 3 สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะเป็น 17 18 37 38 เบิ้ลก็จะเป็น 11 33 สามตัวสามหาง 137 138 113 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่ 1837 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว137แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะกราบขอบคุณเซียนหนุ่ม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องคอยช่องปังช่องเด่นเด้อผู้ใดอยากเห็นตัวจริงเสียงจริงเพิ่นเข้าไป อันกดติดตามไว้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิลงทางช่องของเพิ่นเด้อบาดนี้บ่แน่เด้อทางมาดามอาจจะซ่าเด้ออันผู้ใดสิตามเพิ่นไปเบิ่งทางช่องเพิ่นหาเพิ่นของเพิ่นไว้ก็ของมาดามเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มอีกครั้งหนึ่งอยู่นำกันมาโดนมานานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย5 ปี 6 ปีแต่เพิ่นยัง อันนี้ใหม่ๆเดี๋ยวนี้เพิ่นใจอยากทำงานไปแนวนี้แล้วว่าซั่นว่าเมื่อยนำการทำงานแหละ อยากมารีแลกซ์เป็นงานอดิเรกว่าซั่นอะ เป็นจั่งใดซองสุวรรณเป็นแต่เปิดช่องไปเจ้าซองสุวรรณยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเหมือนกันเดี๋ยวก็จะมีมาเนาะค่ะเนาะ ของซองสุวรรณแตก3ตัวคือกันพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอผู้ใดจะตามซองสุวรรณซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย7กับ9 2ตัว4หาง79 70 89 09 3ไอ้เบิ้ลจะเป็น77 99 3ตัว3หาง7 8 9 7 0 9 7 7 9 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่ 70 8 9 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว789นะคะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของสองสุวรรณวันนี้เนาะผู้ใดได้ปังก็ดีใจนำพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ใจดีให้มากกันทุกคนให้ทุกมื้อบ่มีขาดบ่มีเขินเจ็ดเซียนดังถือว่า ตามสัญญาที่คุยกันไว้ ให้เป็นแนวทางมาตลอด ห้ามปล่อยวางจับมือกันไว้ไปตลอดเนาะ อ่ะกราบขอบคุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังหลายๆของช่อเชียชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อเป็นจังไดเมื่อวานนี่คือไปรอบไกลแท้เจ้าคือฝ้าวเข่าฝ้าวปังแท้บ่ถาหมู่เลยเนาะ ไปรอบเฉพาะจิต95ตรงๆพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ไปรอบสามัคคี8448เข้าตัวกลับมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับ หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อชอเชษใจ7กับ9เด้อค่ะตัววิ่งตัวรูดเนาะ2ตัว4หาง 75 76 95 96 เบิ้ลก็จะเป็น 77 99 3 ตัว 3 หาง 795 796 779 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 59 95พ่อแม่พี่น้อง 95 96 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 796 นะคะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มากับเข่าสองรอบคือกันพ่อแม่พี่น้องคะไปรอบกาชาด83ตรงๆ แล้วก็ต่อด้วยรอบสามัคคี 4884 เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาอ่ะตามต่อเลขมีที่มาให้มา รูดเรารูดไอ้4 นอยถึง5 นอย 6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 64 65 84 85 เบิ้ลก็จะเป็น 66 88 3 ตัว 3 หาง 684 685 668 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 84 85อ่ะแคปหน้าจอ 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 685 นะคะ แคปหน้าจอละไปต่อพ่อแม่พี่น้องค่ะกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา หนุ่มน้อยหน้ามนเหมือนกันเนาะค่ะกราบขอบคุณหลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างดังช่องตลอดเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าก็ถือว่ายังบ่หลุด เดินดีตลอดคือกันพ่อแม่พี่น้อง 4884 รอบสามัคคี ผู้ใดสิตามเลขลับนางฟ้ามื้อนี้แคปหน้าจอ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 5 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 59 50 79 70 เบิ้ลจะเป็น 55 77 3 ตัว 3 หาง 579 570 557 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 5079 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 579 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของขายกราบขอบบุญขอบคุณ เลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของดารามาดาม ของดารามาดามก็ได้ไปรอบแรกโอ้รอบเดียวพ่อแม่พี่น้องรอบสามัคคีเนาะ รอบสามัคคีมีอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก่อนสิฮอดนั้นออกพร้อมๆกันกับไอ้รอบ พิเศษเนาะ เข้าไปที่ 8448 แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับของดารามาดาม ตามต่อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมว่าลาวสามัคคีมีทุกวัน 2 งวดติดแล้วได้ของดารามาดาม ลาวสามัคคีหลังจากเบิ่งคลิปนี้แล้วจัดต่อด้วยลาวสามัคคีเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลาวสามัคคี2 งวดติดๆแล้วนะ ตอนนี้กำลังฮอตนะคะกำลังฮอตค่ะ มาดามให้วันนี้รูด4 หน่วยถึง5 หน่วย8 เม็ดเดียว2 ตัว4 หาง 82 83 84 85เบิ้ลจะเป็น88 3 ตัว3 หาง984 985 988 2ตัวเน้น2 หางเน้นไปที่84 85 3 ตัวเน้น2 หาง984 985แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ดารามาดามมื้อนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อคุณมาดามเด้อกราบขอบคุณหลายๆ <laughs> ค่ะก็ขอบคุณแต่ผู้อื่นแหม่พ่อแม่พี่น้องขอบคุณเจ้าของแน่กวนต้นน้องแม่นบ่อ่ะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมคือกันเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจกันเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นจังใดอันดาดาเมื่อวาน ว่าแม่นบ่ได้ไปแล้วว่าแม่นเบิ่งคักอยู่ได้คันตาไล่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อว่าแม่นบ่ได้ไปละเมื่อวานเฮ็ดหยังอยู่ข้าไปเก็บเห็ดบ่เจ้า อย่าไปเก็บแต่เห็ดเลยเด้อคนสวยอย่าเข้าป่าดูเลยเด้ หูบ่ว่าในป่ามีหยังเนี่ย คันไปพ้องูบัดสิว่าเจ้าของสิไปพ้อผู้บ่าวเด้เจ้าออกมาเด้ออย่าไปดูไรเด้ <laughs> เห็นงูเพิ่นสิว่าโศกโศกมื้อนี้ล่ะสิเห็นผู้บ่าวว่าสิว่าเด้ อ้าวผู้ใดสิตามของน้องดาดามื้อนี้มาไป ดาดาพารวยให้มาวันนี้รูด4 หน่อยถึง5 หน่วย3 กับ 4 2 ตัว3 หางแข็งๆ 3 4 3 0 7 8 3 ตัว3 หาง0 3 4 2 3 0 2 7 8 2 ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง3 4 3 0 7 8แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ดาดาพารวยเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณดาดาพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เป็นจังใดเนาะแมวน้อยคนสวยของแมวน้อยคนสวยก็ว่าแม่นบ่ได้ไปได้มื้อวานได้ไปบ่เหรอ เอ้าคุณแม่ที่รู้จักกับแมวน้อยนำโชคผู้ที่เคยได้กินน้ำพริกผัว ใหม่นั่น เบิ่งให้ดีๆแหน่เด้อคันมาดามเฮ็ดผิดก็ฟ้าวโทรมาเด้อคุณแม่เด้อ เพิ่นใจดีใจดีได้โทรมาบอกตลอดพ่อแม่พี่น้องคะ คุณแม่ บ่จำฮอดชื่อเลาบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเลาสิโทรมาหาดีๆดอก ขนาดเฮ็ดงานเลาก็ใส่เสียสละเวลาโทรมาหามาดาม คันมาดามเว้าผิดแหน่ ของเพิ่นเข้าอยู่เด้มาดาม เจ้าว่าเพิ่นบ่เข้าจั่งใดเพิ่นสิว่าโลดดอกว่า เป็นใดแมวน้อยนำโชค ไปจั่งใดมาจั่งใด มื้อนี้สิไปสิมาบ่มื้อนี้ ต้องไปเด้มื้อนี้ คาแต่เฮ็ดน้ำพริกอยู่หั่นบ่ไปฮานอย มาไปเด้อมื้อนี้ มาไปนำกัน แมวน้อยนำโชค ให้มารูด 4 นอยถึง 5 นอย 2 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 26 27 83 85 ตัวกัน 24 นะคะ 3 ตัว 2 หาง 138 73 783 เนาะค่ะเนาะ สองตัวเน้นไปสามหาง เน้นไปที่ 26 27 83 เด้อค่ะ สามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง มีสองหางเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคคนดีมีน้ำใจ ใจบุญสุนทานพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิสวดมนต์ตลอดเด้ มาดามบ่ได้ดอก ภาษาบาลีบ่ได้ <laughs> ภาษาบาลีบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ได้แต่ภาษาอันไทยเฮานี่ล่ะ หมอลำแหน่ เพลงนำไปจั่งซี้ล่ะ ภาษานี่ล่ะ อ้าว กับภาษาตัวเลขแนวทางนี่ล่ะ ล็อกจิกเป็นจั่งใดเจ้า เจ้าบ่ไปนำหมู่ติมื้อวานนี่ เจ้าคาแต่เฮ็ดแต่งานอยู่หั่นบ่ เฮ็ดแต่งานเด้นี่ก็ได้ ล็อกจิก เป็นจั่งใด นอนบ่หลับเต็มอิ่มบ่ คือบ่ไปนำหมู่ฮานอยมื้อวาน วันนี้ล็อกจิกให้มาผู้ใดเป็นแฟนคลับ โอ้ย ทงกราบขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยแฟนคลับของล็อกจิกเนาะ เพิ่นมีแฟนคลับที่ติดตามอยู่ตลอด ลืมขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นบ่เข้าเนาะ งวดเมื่อวานเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ใครเป็นแฟนคลับล็อกจิกพารวย ให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 3 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 39 30 59 50 เบิ้ลจะเป็น 33 55 3 ตัว 3 หาง 359 350 335 2 ตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 30 59 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 359 เด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวย กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเด้อค่ะเด้อ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ